สบายดีค่ะ The Intelligence พาเที่ยวในตอนนี้ เป็นตอนต่อเนื่องจากตอน Say Yes ที่เซโน ซึ่งเราได้รู้จักเมืองเซโนในเชิงเศรษฐกิจการค้าแล้ว ในตอนนี้เรามาดูของดีของเด็ดที่หากไปเมืองเซโนแล้วไม่ควรพลาดกันค่ะ นั่นก็คือ ปิ้งไก่หนังควายเผา และสาวโรงงานค่ะ
ตอนเช้าตรู่เราเปิดประตูห้องออกมาเจอหญิงสาวหลายคนในชุดพนักงานโรงงานนิคอน บริษัทยักษ์ใหญ่แบรนด์ดังในอุตสาหกรรมกล้องถ่ายภาพ เธอเล่าให้ฟังว่า บริษัทนิคอนของญี่ปุ่นมาตั้งโรงงานผลิตและประกอบกล้องถ่ายรูป ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน ให้ค่าแรงวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พร้อมรถสองแถวรับส่งเช้าเย็น ที่เธอกำลังนั่งรออยู่ในตอนนี้ จำได้ว่าตอนเรานั่งรถผ่านหน้าโรงงานนิคอน เห็นขึ้นป้ายใหญ่โตหน้าโรงงานรับสมัครพนักงาน ให้เงินเดือนเดือนละหนึ่งล้านกีบ ชื่อของเซโนจึงเชื่อมโยงอยู่กับการเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจลาว แต่เอาเข้าจริง ชื่อเสียงของเซโนและสามแยกเซโน มีมานานแล้ว ปิ้งไก่ที่โด่งดังทั่วลาว และดังข้ามมาถึงฝั่งไทย ด้วยความที่เป็นแยกสำคัญของประเทศ สามแยกนี้จึงมีรถโดยสารจอดรับส่งคนอยู่เรื่อยๆ ปิ้งไก่เป็นคำเรียกไก่ย่างในภาษาลาวและภาษาอีสานในไทย ส่วนจุดเด่นที่ทำให้ปิ้งไก่เซโนมีชื่อเสียง คือทำมาจากไก่ลาด ที่แปลว่าไก่บ้าน อีกหนึ่งเมนูที่เราประทับใจมาก และแนะนำสำหรับคนที่อยากไปให้ถึงเซโน คือหนังควายเผา หนังควายเค็ม ซึ่งเป็นหนังควายที่หมักเกลือมา ลุงจับโยนแท่งหนังควายลงไปในเตาถ่าน ปล่อยให้ไฟเผาจนไหม้เกรียม
และอีกหนึ่งจุดหมายยอดนิยมของการไปเซโนคือ
พระธาตุโพน วัดเจติยาราม อยู่ที่บ้านโพนธาตุ เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต ค่าบัตรผ่านประตูประมาณ ห้าพัน กีบ ที่มาของชื่อพระธาตุน่าจะมาจากคำว่าโพน เป็นภาษาลาวที่แปลว่าเนินดินสูงๆ คนอีสานในไทยน่าจะคุ้นเคยกับศัพท์คำนี้ดี เช่น โพนปลวก ที่แปลว่าจอมปลวก เป็นชื่อหมู่บ้านอำเภอหลายแห่งในอีสานที่นำหน้าด้วยโพน เช่น อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พระธาตุโพนมีชื่อเสียงเรื่องการอำนวยอวยพรให้สมปรารถนา จึงเห็นชาวบ้านที่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ใส่ซิ่น ยกเอาพานบายศรีทำจากใบตอง มากราบขอพร ผู้หญิงที่ขึ้นไปบนลานพระธาตุทุกคนนุ่งผ้าซิ่น ตามป้ายนี้ที่เขียนกำกับไว้ว่า ท่านขึ้นลานพระธาตุ ท่านหญิงต้องนุ่งซิ่น ถอดรองเท้า ถอดหมวก ขอขอบใจ ปิดท้ายทริปเซโนไว้ด้วยป้ายอีกหนึ่งป้าย กำกับเราไว้ว่า ห้ามทิ่มขี้เหงื่อสะสาย แปลว่าห้ามทิ้งขยะกระจัดกระจาย เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังของ The Intelligence จะเซโนต่อการทิ้งขยะกระจัดกระจาย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ สำหรับครั้งนี้ โชคดีเจ้า
นาสามวัย อยากไปเซโนเหลือล้น